หนึ่ง <coughs> เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ เราเราอยู่กันในเกมใช่ไหม เราอัดเกมไปอยู่ใช่ไหมแล้วนะครับเราอยู่กันในเกมอะไรสักอย่างนี่แหละฮะ ใช่ละฮะเกมที่ผมก็ได้เล่นเป็นนิดหนึ่งนะฮะเล่นจนมาสอนกูจบอะ ตรงนี้นะครับเราจะมาทำ quest ในเกมนี้กันนะครับเป็นเกมที่เป็นเกมแนว อาร์ พี จี นะฮะพี่แดนบอกมา พี่แดนคนเดิมผู้ติดตามช่องน้องแต่สิบห้า sub ไปแล้วครับ เดี๋ยววัสดุนี่นะครับ เดี๋ยววัสดุที่ใช้อัปเดตศูนย์กลาง โลจิสติกนะฮะ ซึ่ง เราก็จะปล่อยให้เคลมาทำเองแหละฮะ เอาล่ะเอาล่ะ ถือเวลามาตัดไม้นะฮะ ตายซะ เต้า ตุ้ยกูเกลียด แคกก็แคก แตก สิวะอุ้ย โอ้กระตุกนะฮะโอ้ค้างเอาไม่ค้างมันมัน โอ้ทุกคนโคตรค้างเลย โอเคได้ไหมมาเก้าขาดอีกขาดอีกหกนะฮะ แล้วก็ตัดตอนไป โอ้เสียงนกเสียงไม้แถวนี้ ได้ไปแค่หนึ่ง ฟาก ตัดต่อไป นะฮะ อย่าแหลกเซ่ อ๋อทุกคน นี่ผมเล่นในคอมนะเผื่อทุกคนไม่รู้ โอเคนะฮะไม้แม่งพอ เออ เดี๋ยวสิมึงต้นต้นไม้แบบไหนที่ดอกบัวที่ดอกบูลี่ บูลี่เชอรี่กับบลูเบอรี่ ไม่ใช่เถอะ พอนั้นก็ เราก็จะไปที่ ที่ไหนสักที่นะ หากคาบแล้วสัตว์ปีกยังบินอยู่แปลว่าผีหลอกมึงละ สตีฟโรเพสนะฮะกูอ่านมั่วมาก ไปดิ เออ หากข้ามแล้วสัตว์ปีกยังไม่เข้าไปว่าพวกมันอาจหนีไปได้ อ่าร้านช่างไม้ เคาน์เตอร์ช่างไม้นะฮะ เข้าไปเลย คุณอยากทำอะไรเหรอสวัสดีฮะสตีฟ มันก็สตีเวน คุณอยากทำอะไรฉันอยากติดต่อนะ ฉันจะคุยกับนาย พอเห็นขวานทองแดงแลบดัดแล้วแล้วไม่ใช่ถือคุณปู่ฉันขึ้นมาเลยไม่ว่าตอนนี้ฉันจะมีขวานที่ดีกว่าเดี๋ยว พอเห็นแล้วนะคุณปู่มอบมอบไปขวานที่รักของฉันท่านไปไม่ไปแล้วใช่ไหม เยี่ยมไปเลยพวกเราจะได้กินข้าวแล้ว แต่ เออไปบอกแล้วกันนะว่าอ่านว่าอะไรอ่ะ ตัดสักหน่อยนะฮะ กูจะไม่บอกนะครับว่ามันบอกว่ามันพูดว่าอะไรนะ กินข้าวแล้วก็อะไรผมผมไม่บอก โอ้พ่อหนุ่มกูเป็นผู้หญิง คุณมาแล้วต้องการสร้างอะไรลุงสตีจะสอนเอง กูอยากกระโดด เรามาทำเคี้ยวกัน ว้าว สูตรกากโลติสสติ๊กนะฮะโลจิสติ๊กสติ๊กสติ๊ก เออใช่พวกออกเถอะไม่ใช่ภาษาพวกออกกู เกมนี้ก็ถือเป็นเกมสนุกนะโปรดเลือกสิ่งก่อสร้างให้ต้องการอัปเกรด ยืนยันฮะกูต้องการอัปเกรดสิ่งนี้ แล้วเข้าแล้วสติ ทำไมมึงให้คำแนะนำเดิมว่าทิปเนี่ย มึงต้องเปลี่ยนบ้านเฮ้ย อะไรวะ ได้เลยปล่อยเป็นหน้าที่ของฉันได้เลย เองมั้ง คุณอยากทำอะไรอ่ะกูอยากร้านค้ามึงอ่ะกูอยากดูร้านค้ามึง ว้าว มีกระท่อมดนตรีด้วย เขาต่อไปวัสดุที่ต้องการ วัสดุที่ต้องการอัปเกรดบ้านส่งไปให้สเตเวนทำการอัปเดตโอเคกูต้องการไม้หนึ่งร้อย ตามไปตอนที่กูฟาร์มเสร็จเลยแล้วกัน เออดูบอกว่าผมจะเจอคนที่ชื่อว่าไฟนะฮะ เอออะสวัสดีคุณต้องการตัดสินใจที่จะหยุดต่อที่นี่ไหมเออใช่เพื่อน เฮ้ยอะไรวะ กูไปคุยกับมึงมีอะไรบางอย่างน่าสนใจกว่า แต่ว่าจะเป็นการผลิตพาหน้าสู่ฤดูกาลนี้คุณต้องการดูไหมหลังจากนั้นคุณสะสมได้ซุปเปอร์บัฟสิบห้านาที และได้เพิ่มตัว รับฟรีดูโฆษณา โอเคบนคอมดูโฆษณาได้นะฮะ โปรดจำเรื่องนี้ไว้ด้วยนะฮะสำหรับใครที่อยากเอาไปเล่นเกมเองนะ อ่าทุกคนอีกหน่อยนิดก็จะถึงแล้วเรามีไม้เก้าสิบสี่แล้วนะ โอเคไม้เก้าสิบสี่นะฮะพอน่าจะพอละยังไม่พอบึกขาดหนึ่งอัน เพื่อ มึงขาดอันเดียวไม่ต้องให้กูขาดก่อนนะ เฮ้ยกูเสียใจ เออ อะไรวะ อ๋อ เรามีไม้ครบแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะ ไปตามหาข้าว ข้าวไม่น่าจะหาง่ายนะครับคน อ๋อในเกมนี้เป็นเกมมือถือนะมึงสามารถเล่นในโทรศัพท์ได้อย่างปลอดภัยโดยที่ไม่ต้องกลัวมันจะระเบิดใส่หน้านะฮะ เกมนี้แทบไม่กินสเปคคอมผมเลยฮะไม่แหลกฮะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่เพราะกล้องล้วนๆฮะกูพูดแย่งจิกเจ้ง แล้วถ้าเราอยากตัด ก็ได้ เอ่อ ถ้าผมฟาร์มเสร็จผมมาหานะ เอาล่ะครับ ตอนนี้เราก็รวบรวมหินและไม้ครบแล้วนะครับ เราก็จะ จะทำอะไร จะไปหา ฟาง มันก็วัชพืชอ่ะ เอ่อ หมาเห่ากูเลย เออสละเอ่อผมคิดว่าถ้าผมหาต่อไปแม่งหาไม่เสร็จแน่แน่ เอองั้นก็แปลว่าสำหรับคลิปก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับใครที่อยากดู อี พี หน้าก็ฝากกด ไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ พี่แดนเป็นคนแนะนำเกมนี้มา โอเคฮะ บ๊ายบายครับ